สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้ว วันนี้รีวิวคุชชั่นเกาหลีอีกแล้วก็ยังอยู่เกาหลีไปเรื่อยๆและตลอดไปเนาะอ่ะตามหัวคลิปเลยคงรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะรีวิวตัวคุชชั่นยี่ห้ออะไรแบรนด์อะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ก็รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนนะครับแล้วก็ช่องตักมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยที่เป็นรูปหัวใจนะครับก็จะขอบคุณมากๆครับโอเคอ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิววันนี้กันเลยดีกว่าเนาะวันนี้เป็นแบรนด์นี้อ่ะอาจจะเห็นกันไม่ชัดนะให้ดูใกล้ๆคือแบรนด์ Amuse นั่นเองอ่ะเป็นแบรนด์ Amuse นั่นเองตั๊กเคยรีวิวไปแล้วนะหนึ่งคลิปคู่กันเนาะสองตัวนี้นะก็คือตัวที่เป็นรุ่นที่เป็น Meta Fixing Fixing Vegan Cushion ตัวนี้กับอ่าตัวนี้ Dew Jelly Vegan Cushion สองตัวตัวสองตัวนี้ตั๊กเคยรีวิวไปแล้วนะก็มีคลิปเก่าไปหาดูได้ ทีนี้เขาออกตัวใหม่มาล่าสุดจริงๆเขามีอีกตัวหนึ่งนะจริงๆรุ่นเก่าเขามีทั้งหมดสามตัวเนาะอันนี้เป็นตัวที่สี่ที่เขาเพิ่งออกมาเลยล่าสุดเนาะก็เป็นตัวที่ชื่อว่าอ่าเดี๋ยวอ่านชื่อให้ฟังเลยกันเนาะชื่อ Amuse Dew Power Vegan Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเนาะอันนี้เป็นรุ่นล่าสุดเป็นตลับสีชมพูอ่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปรู้จักอะไรกับเขามากขึ้นกับนางมากขึ้นเดี๋ยวตักอ่านตัวเคลมให้ฟังก่อนนิดหนึ่งละกันตัวเคลมตักอ่านมาจากร้านใน Lazada เนาะอาจจะไม่ใช่ Official เนาะแต่ขออนุญาตอ่านจากตรงนี้ละกันเนาะตัวนี้เนาะเขาบอกว่าเป็นเนื้อคุชชั่นครีมเหมือน essence ช่วยปกปิดผิวให้มีสุขภาพดีขึ้นผิวดูผ่องและกระจ่างใสให้ผิว glow และเรียบเนียนติดทนนานถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ตกล่องและไม่ drop ระหว่างวันช่วยปกปิดรูขุมขนได้ดีโดยไม่ทำให้รู้สึกหนักผิวเนาะมีการทดสอบทางการแพทย์ซึ่งผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะมีน้ำหอมเกือบหมดอะทุกตัวที่ผ่านมาเดี๋ยวดูตัวนี้มีหรือไม่มีเนาะแล้วก็เขามีทั้งหมดสี่สีเนาะจริงๆรู้สึกเขาจะมีทั้งหมดห้าสีนะไม่ใช่สี่สีเนาะรู้สึกว่าจะมีมีเป็นสีศูนย์หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม แล้วก็ศูนย์สี่เนาะตั๊กใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามเบอร์เกือบเข้มสุดเนาะชื่อเบอร์ว่า Honey เนาะแล้วก็จริงๆมันมีเบอร์เข้มกว่านี้คือศูนย์สี่คือ Tan เนาะแต่เราว่าอันนั้นมันน่าจะเข้มไป แต่จริงๆคุชชั่นเกาหลีมันก็ไม่น่าจะเข้มมากหรอกแต่กลัวจะเข้มไปเพราะเราซื้อออนไลน์เนาะ ราคาของเขารู้สึกว่ามันจะอยู่ประมาณพันกว่าบาทมั้งไม่แน่ใจแต่ถ้าใครอยากซื้อ Official เนาะสึกใน Firster มีเนาะของ King Power Firster มีขายแล้วเนาะสึกในนั้นก็จะมีอยู่สี่สีมั้งแต่ตั้งไม่แน่ใจเพราะว่าบางเว็บก็มีสี่สีห้าสีแต่ตั้งไม่แน่ใจส่วนใหญ่ไม่แน่ใจบางเว็บอาจจะไม่มีศูนย์ห้าขายหรือเปล่าตั้งไม่แน่ใจนะแต่ยังไงก็ลองไปหาดูแล้วกันแต่ต้องใช้เป็นเบอร์ศูนย์สาม Honey เนาะอ่ะเนาะประมาณนี้อ่ะเคลมเขาก็ประมาณที่ได้อ่านไปแหละก็ คือเป็นยุคสมัยเนี้ยก็คือปกปิดบางเบาอะไรเงี้ยควบคุมอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูสินค้าข้างในกันเลยดีกว่าเนาะจริงๆเมื่อกี้แอบแกะไปทีแล้วแหละเนาะอย่างที่บอกว่ารุ่นเนี้ยเขาจะตลับเป็นสีชมพูเนาะตลับเป็นสีชมพูอาจเทียบกับรุ่นเก่าเนาะเนี่ยเขาก็จะเป็นสีตักชอบตักชอบแบรนด์เอ่อตลับของ cushion แบรนด์ Amuse มากเลยนะแต่ว่ามันก็อาจจะหนาไปหน่อยก็ได้เนาะอืมแต่ไม่เป็นไรอย่างที่บอกว่าก็ตลับเป็นสีชมพูใสๆเนาะแล้วก็มีชื่อรุ่นด้านหลังเนาะเอ่อ Amuse Dew Power Vegan Cushion เนาะเบอร์ศูนย์สาม Honey เปิดออกมาก็จะเจอพัฟต้องบอกว่าพัฟเนี่ยจะมีทั้งถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยอย่างรุ่นตัวเนี้ย Meta Fixing มันจะเป็นหัวแบบแหลมๆใช่ป่ะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเอ่อ Dew Jelly ใช่ไหม Dew Jelly จะเป็นกลมๆเห็นไหมแต่ว่ารุ่นนี้จะเหมือนรุ่น Meta Fixing ก็คือเป็นหัวแหลมๆอืมเห็นป่ะเนาะแบบนี้ นะตัวพับก็มีความนุ่มหนากำลังดีเนาะไม่บางจนเกินไปเนาะส่วนตัว ตัวผิวก็จะออกฝืดๆนิดนึงมีความฝืดๆนิ้วนิดนึงเนาะก็ลื่นอยู่แต่ก็ฝืดๆนิ้วนิดนึงเนาะด้านบนมีกระจกเหมือนเดิมเนาะแล้วก็เมื่อกี้เราแอบลองไปแล้วแหละ แอบแกะอีกทีให้ดูแล้วกันเนาะก็จะเป็นพลาสติกปิดไว้แบบนี้ ตัวพับไอตัว cushion นะเขาจะเป็นสไตล์เดียวกับ Dew Jelly เมื่อกี้แอบแกะแล้วมันจะเป็นเหมือน เบาะเขาเรียกเหมือนอะไรเหมือนเตียงฟองน้ำอ่ะเหมือนเตียงน้ำอ่ะดุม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 เห็นป่ะเดี๋ยวให้ดูอันเนี้ยของ Dew Jelly เนาะ Dew Jelly เห็นป่ะเอ้ยไม่ใช่อันนี้ของ Meta Fixing เห็นป่ะถ้าเป็นของ Meta Fixing มันจะเป็นฟองน้ำแบบนี้เห็นไหมตัวนี้มันจะเหมือนกับรุ่น Dew Jelly นะไงต้องไม่ขออนุญาตเปิดให้ดูกันเสียเวลาเนาะประมาณนี้เนาะประมาณนี้อืมก็เป็นประมาณนี้อ่ะไหนๆก็แกะเนื้อมาแล้วเดี๋ยวลองเนื้อให้ดูเลยละกันเนาะไม่ใช่แกะเนื้อแตะเนื้ออ่ะเดี๋ยวลองแตะเนื้อให้ดู ปึ๊บเนาะสีที่ได้ก็จะปานประมาณนี้เนาะแต่ว่าค่อนข้างเข้มแต่ว่าเนื้อจะไม่ได้หนามากเห็นไหมเนื้อมันจะเห็นไหมว่าเรายังเห็นพื้น พื้นเอ่อผิวหนังของเราอยู่เลยเนี่ยมันก็ไม่ได้หนามากอ่ะเดี๋ยวแต้มเพิ่มอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะเนาะแต่ว่าเนื้อมันไปทาง Dew Jelly อ่ะเออ Dew Jelly มากกว่าอ่ะเห็นปะ แล้วก็เนื้อค่อนข้างมีความออก glow นิดนึงเนาะมีความชุ่มชื้นมีความ glow นิดนึงเนื้อไม่ได้หนามากนะเห็นปะเออมีความ glow นิดนึงก็แปลว่าน่าจะมา matte นักสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความชุ่มๆ glow glow นิดหน่อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเนื้อไม่ได้หนามาก มีกลิ่นน้ำหอมนะบอกเลยว่ามีกลิ่นน้ำหอมนะงั้นต้องไม่แน่ใจนะที่เขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ก็ลองกันดูแล้วกันเนาะอ่ะเนี่ยเห็นปะเนื้อก็บางเบาเกลี่ยง่ายประมาณนี้อืมเนาะแล้วก็ไม่ไม่น่าจะเป็นคราบนะเดี๋ยวยังไงจะถ่ายรูปที่บนมือนี้ให้ดูด้วยแล้วกันเนาะอ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวดูซูปเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองบนหน้ากันเลยดีกว่าเนาะเหมือนเดิมเพื่อดูประสิทธิภาพสูงสุดของผลิตภัณฑ์เวลาทดสอบผลิตภัณฑ์พวกนี้แต่ก็จะไม่ได้ลงเอ่อ primer ลงแป้งลงอะไรทั้งสิ้นเนาะก็ลงมาแต่สกินแคร์อย่างเดียวเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองตัวสินค้ากันเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวเหมือนเดิมจะลองให้ทีละครึ่งหน้าแล้วกันเดี๋ยวลองครึ่งหน้านี้ก่อนแล้วกันเนาะมา โอเค เดี๋ยวขอสแตมป์ลงไปให้ดูเนาะว่าเป็นไง cushion มันเอาเอาเนื้อ เอ้ยตัวพับเอาเนื้อออกมาได้ดีแค่ไหนเนาะ อ่ะก็มาเต็มเต็มเนาะมาเต็มเต็มเนื้อเขาจะมีความเป็นน้ำน้ำอยู่นะตัวเนี้ยมีความรู้สึกเนาะอ่ะเดี๋ยวขอลองครึ่งนี้แล้วกัน ขอลองครึ่งนี้แล้วกันนะอ่ะ ปึ๊บ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นน่าจะค่อนข้างกลางๆเนาะไม่ได้ปก คือก็ปกปิดได้อยู่อ่ะเออแต่ก็ไม่ได้หนาตึบขนาดนั้นนี่ขนาดนี่นี่ขนาดตึบเดียวนะ แต่ว่าเขาก็ปกปิดดีอยู่นะเออว่าไปเมื่อกี้ลองบนที่มือแล้วรู้สึกว่าเออไม่ค่อยปกปิด แต่ว่าพอลองบนบนหน้าแล้วก็รู้สึกปกปิดได้ดีอยู่เนาะโดยที่เนื้อก็ยังไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะสีมันก็เหลืองกำลังดีเนาะแต่ก็ยังออกขาวอยู่อ่ะเออก็ยังขาวอยู่เห็นปะ <laughs> มันก็เหลืองแต่มันก็ยังขาวอยู่เนาะแต่ว่าเนี่ยมันข้อเสียคือเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้แต้มลงไปเห็นปะมันมี cushion เกินออกมาดังนั้นแต่ว่าเวลาคุณแต้มอ่ะก็ เนี่ยเห็นป่ะออกมาเป็นครีมเลยเห็นไหม เบาๆหน่อยมือหน่อยแล้วกันเนาะเนี่ยแล้วเนี่ยออกมาน่าจะเยอะจนเกินไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเกลี่ยออกนิดนึงแล้วกันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะหนาจนเกินไปขออนุญาตออกนิดนึงอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวขออนุญาต ลองต่ออ่ะ นะครับลงง่ายลงง่ายนะลงง่ายต้องบอกเลยว่าลงง่ายเนื้อค่อนข้างอย่างที่บอกไปมีความปกปิดดีอยู่นะมีความปกปิดดีอยู่เนาะแล้วก็เนื้อมีความ มีความ matte อยู่พอสมควรแต่ก็ยังไม่ได้ matte นะ matte อะไรมากขนาดนั้นมีความเล่นแสงอยู่นิดหน่อยนะอ่ะลงใต้ตรงใต้ตาก็ แอบ เนี่ยอาจจะมีคลามนิดนึงก็ค่อยๆลงเนาะอาจจะค่อยๆลงใต้ตรงใต้ตาแต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถหรือยากจนเกินไปขนาดนั้นนะเออแต่ว่าสีมันก็ยังออกขาวไปดังนั้นตักว่าถ้าใครเป็น เอ็น ซี สามสิบห้า แบบตักเลือกสีแทนเลยดีกว่านะแต่สีแทนหายากนะขนาดสีฮันนี่เนี่ยยังหายากเลยอะเออขนาดสีฮันนี่นี่ยังหายากเลยเห็นปะเนี่ย ขาวไหมขาวจ้ะ <laughs> ไม่น่าจะรอดอีกแล้วสงสัยตัวเนี้ยตักคงจะไม่ได้ test ความติดทนให้นะรู้สึกมีความรู้สึกว่าจะไม่ได้ test นะดูจากสีแล้วเนี่ย <laughs> ขาวไหมขาวตอนแรกคิดว่าน่าจะน่าจะใช้ได้อะแต่ก็ขาวอยู่เนาะอ่ะเดี๋ยวจะ แต้มเพิ่มนะเดี๋ยวจะแต้มเพิ่มบริเวณหน้าแก้มให้ดูเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะว่าเวลาเขาปกปิดเพิ่มขึ้นไหมเนาะแต่ต้องบอกว่าทีเดียวเขาก็ ปกปิดได้ค่อนข้างดีแล้วอะอืมเนาะก็นี่แต้มเพิ่มออกมานิดเดียวนะอืมเนาะอ่ะเดี๋ยวจะแต้มเพิ่มที่หน้าแก้ม อืม เพราะว่าเขาบิวได้นะบิวได้ประมาณนึงเลยแหละดีเลยแหละเห็นป่ะฝ้าแล้วก็หายไปเลยอ่ะเออแต่ว่าเขาปกปิดดีอยู่ปกปิดดีอยู่แต่ว่าดูเนื้อเนี่ยเหมือนจะไม่ปกปิดนะแต่ปกปิดดีอยู่นะแล้วก็เนื้อไม่ได้บางขนาดนั้นไม่ได้บางขนาดนั้นนะเนื้อไม่ได้บางขนาดนั้นแต่หมายถึงว่า มันไม่ได้บางหมายถึงว่า texture ของเนื้อมันไม่ได้บางแต่มันสบายผิวนะคือลงไปเนี่ยสบายผิวมากคือขนาดลงไปก็แต่ว่าลงเยอะพอสมควรอย่างหน้าแก้มเนี่ยลงไปสองรอบแล้วแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันก็สบายผิวเหมือนไม่มีอะไรบนหน้าเลยอ่ะอืมแต่ทุกคนเห็นตอนนี้รู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรบนหน้าเพราะมันขาวเห็นไหม เออดังนั้นถ้าใคร เอ็น ซี สามสิบห้าย้ำอีกทีหนึ่งเลือกสีเอ่อศูนย์ ศูนย์อะไรศูนย์สี่ไปเลยนะถ้าหาถ้าคุณหาได้นะสีแทนไปเลยนะเออ เพราะว่าแต่ว่าสีแทนจะหายากอะเออแต่เท่าที่รักดูยังไม่ค่อยเห็นมีใครมีสีแทน แต่บางเว็บมันมีบางเว็บมันไม่มีอะแต่ก็เลยไม่แน่ใจมันมีหรือมันไม่มีเนาะลองเช็คอีกทีหนึ่งแต่ Honey เนี่ยมีแน่นอนสีที่ตักใช้อ่ะประมาณนี้ อืมก็พอหลังจากลงเสร็จก็ อ่าก็ไม่ได้เป็นคราบอะไรนะ เห็นปะโดยปกติเวลา cushion ที่มันแบบ มันแบบ มีความเป็นน้ำหน่อยเวลาเกลี่ยบนหน้าเนี่ยมันจะเซ็ตตัวยากนิดนึงแต่นี่ก็เซ็ตตัวค่อนข้างเร็วนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เซ็ตตัวได้ค่อนข้างเร็ว แต่ก็ให้เวลาเขาเซ็ตตัวนิดนึงต้องมีความรู้สึกนะอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวไงจะถ่ายรูปให้ดูด้วยแล้วกันอ่ะประมาณนี้ครึ่งหน้าที่ลงก็ยังไม่ได้ลงเนาะอืม โอเค เดี๋ยวไปขออนุญาตไปลงทั้งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งตักไปลงมาแล้วทั้งหน้าเรียบร้อยอ่ะอย่างที่เห็นเดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูหน้ากล้องอ่ะดูรูปก่อนละกันตามเช่นเคย อืม อ่ะให้ดูที่หน้ากล้อง อืม อ่ะประมาณนี้ อ่ะ ลงเสร็จแล้วรู้สึกยังไง ต้องบอกว่า ขาวอย่างแรกนี่รู้สึกเลยคือมันขาวเนอะมันขาว แต่ว่าพอลงแล้วทั้งหน้าเนี่ย มันก็กลืนไปกับ ก็ไม่ได้เรียกว่ากลืนหรอกก็ยังพอมันก็พอรับได้ประมาณนึง แต่ถามว่ามันขาวกว่าสีผิวทั้งไหมมันขาวกว่าอยู่แล้วเนาะมันขาวกว่าอยู่แล้ว คือมันก็อาจจะไม่ได้เข้าสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังพออยู่ในระดับที่ยังรับได้นิดนึงเนาะมันไม่เหมือนกับบางรุ่นอะที่เคยลองก่อนหน้านี้ ที ซี อี หรืออะไรก็แล้วแต่เอออันนั้นบางขาวรับไม่ได้เลย แต่นี้ยังพอแบบรับได้นิดหน่อยเวลาเราลงแล้วมันก็ยังแบบทั้งหน้ามันก็ยังพอแบบเออ กล้อมแกล้มไปได้อะไรเงี้ยอ่ะส่วนความรู้สึกอื่นๆเนาะหลังจากลงแล้วเขาก็เซ็ตตัวเร็ว นิดพอสมควรแต่อย่างด้านเนี้ยเพิ่งลงเห็นปะมันก็ยังมีคราบอยู่เห็นปะเวลาเรานิ้วเกลี่ยเห็นปะแต่ด้านเนี้ยลงก่อนหน้านี้แล้วใช่ปะอ่ะถ้าเรานิ้วเกลี่ยแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เป็นคราบแล้วดังนั้นตัวนี้ต้องให้เวลาเขาเซ็ตตัวนิดนึงนะให้เวลาเขาเซ็ตตัวนิดนึงคือมันเป็นสไตล์ของเอ่อเวลา cushion ที่มันมีความฉ่ำอ่ะเวลามันจะต้องใช้เวลาเซ็ตตัวนิดนึงมันจะไม่เหมือนกับ cushion ที่มัน matte matte หน่อยเนาะลงแป๊บเดียวมันก็จะเซ็ตตัวเลยดังนั้น เรื่องของความเซ็ตตัวก็ต้องให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงเรื่องแรกที่ที่ต้องบอกเอาไว้เนาะส่วนเรื่องที่เขาเคลมอื่นๆเรื่องแรกเบาสบายผิวอันนี้เรื่องจริงเลยนะคือแบบเบามากเบามากด้านนี้ตักลงเหมือนด้านนี้เลยนะ ลงด้วยวิธีเดียวกันเนาะ ส่วนเรื่องปกปิดต้องบอกว่าอันนี้ปกปิดดีพอสมควรเลยนะอย่างเนี้ยแต่อันนี้เป็นฝ้าที่มันเห็นค่อนข้างชัดนั้นต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่แล้วแต่อย่างด้านเนี้ยฝ้ามันจะมันจะไม่ได้ชัดเท่าด้านนี้ดังนั้นมันก็จะกลืนไปกับมันจะกลบได้ดีกว่าดังนั้น ว่าเรื่องปกปิดเขาทำได้ดีเลยนะดูเนื้อจากตอนแรกคิดว่าจะไม่ปกปิดมากใช่ป่ะแต่ว่าเขาปกปิดได้เกือบเกือบแต่ว่ามันมันเกือบจะไป full coverage อยู่แล้วอะแต่มันเบามากเลยนะหน้าตัวเนี้ยเบามากเบาสบายผิวมาก ส่วนเรื่องความ matte ความฉ่ำแต่ว่าไม่ได้ฉ่ำอะไรขนาดนั้นเออไม่ได้ฉ่ำอะไรขนาดนั้นมีความฉ่ำอยู่นิดนึงเออก็ยังพอให้ผิวมันสวยอะไรเงี้ยเออก็ผิวมันก็สวยนะแต่มันยังไม่ได้สวยมากขนาดนั้นคือก็สวยแหละประมาณนึงแต่ยังไม่ได้สวยมันมี cushion ที่สวยลงแล้วผิวสวยกว่านี้เนาะแต่นี่ก็ยังสวยอยู่เนาะก็ยังสวยเอออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ส่วนเรื่องเอ่อเขาเรียกอะไรนะเรื่องคุมมันแต่คงไม่ได้คงไม่ได้ test ให้แต่โดยปกติแล้ว Amuse เขาจะไม่ค่อยคุมมันอยู่แล้วนะโดยปกติอย่างตัวที่มัน matte สุดอะตัว Meta Fixing อ่ะตัวนี้ยังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่เลยอ่ะเออก็ยังไม่ค่อยคุมมันเท่าไหร่เนาะอืม ดังนั้นเรื่องคุมมันตักจะไม่ได้ test ให้เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาอ่านตัวเอ่อที่ตัก save ไว้ในกันที่เขาเคลมไว้เนาะ feature เขาว่าจริงหรือไม่จริงเนาะปกปิดจริง ผิวสุขภาพดีขึ้นเนาะจริงผิวผ่องก็เออผ่อง glow เรียบเนียนเออก็จริงหมดแหละเนาะแต่เรื่องที่ปกปิดรูขุมไม่ตกร่องก็จริงแหละไอ้ที่เขาเคลมมาจริงหมดเลยนะเออจริงหมดเลยเนาะดังนั้นยังไม่ได้ให้คะแนนนะเดี๋ยวขออนุญาตเออไป finish หน้าก่อนอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาให้คะแนนแล้วก็สรุปกันดีกว่าตักไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวให้ดูที่หน้ากล้องก่อนละกันอ่ะ อ่ะโอเคแล้วเดี๋ยวดูรูปอ่ะนี่เป็นรูปที่ finish look เนาะอืม อ่ะประมาณนี้อ่ะสิ่งที่พี่ทำเพิ่มมาทาแก้มทาปากเนาะแล้วก็ shading หน้ามานิดหน่อยแล้วก็ฉีด facial spray มาแค่นั้นก็ได้เป็นลุคนี้อ่ะหลังจากที่ดูหน้ากล้องและดูรูปแล้วเนาะดูกล้องและดูรูปแล้วพอแต่งออกมาแล้วก็โอเคก็สวยอยู่นะก็ใช้ได้สวยอยู่เนาะก็ถือว่าใช้ได้ดีนะใช้ได้ดีเลยแหละอ่ะแต่คงไม่พูดสรุปอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อกี้ก่อนที่เราจะไป finish หน้าแต่พูดมาแล้วว่าจริงๆสิ่งที่เขาเคลมมาเนี่ยจริงหมดเลยนะยกเว้นเรื่องเอ่ออะไรนะคุมมันรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้พูดถึงนะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งว่าเขาพูดถึงเรื่องคุมมันหรือเปล่า เอ่อคุมมันเรียบเนียนนะปกปิด คุมมันเขาไม่ได้พูดถึงนะดังนั้นเออเรื่องคุมมันอะไรเงี้ยแต่ก็จะไม่ test คงไม่ได้ test ให้นะแล้วก็คงไม่ได้พูดถึงคงไม่ได้เอามาตัดคะแนนอะไรแล้วเพราะเขาไม่ได้พูดถึงแต่ปกติ Amuse เนี่ย Amuse เนี่ยมันไม่ได้คุมมันอยู่แล้วตัวขนาดอย่างที่เมื่อกี้ตักบอกไปตัว Meta Fixing อ่ะก็ไม่ได้คุมมันขนาดตัวนี้ matte กว่าตัวอื่นๆนะ matte ที่สุดเลยอ่ะอืม ก็ได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมาให้คะแนนกันเลยดีกว่าอย่างที่บอกว่าเวลาให้คะแนนเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องสีที่มันขาวจนเกินไปกับผิวปกติตักจะไม่เอามาให้เป็นเกณฑ์การให้คะแนนอยู่แล้วนะดังนั้นตักจะให้ตัวเนี้ยเออให้คะแนนเลยแล้วกันตักจะให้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 สำหรับ Amuse Dew Power Vegan Cushion ตัวนี้ตักจะให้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  สี่ดาวครึ่งเออจริงๆตักเกือบจะให้ห้าดาวแล้วนะอย่างที่บอกว่าตักไม่ได้เอาเรื่องไม่ได้เอาเรื่องเรื่องอะไรนะเรื่องสีมาเกเป็นเกณฑ์อยู่แล้วต้องบอกว่าที่ให้สี่ดาวครึ่งตัดไปครึ่งคะแนนเรื่องอะไรเอาต้องบอกอย่างนี้ก่อนที่ให้สี่ดาวครึ่งคือสิ่งที่เขาเคลมมาเนี่ยจริงทั้งหมดเลยคือปกปิดดีนะบางเบา ลงง่ายนะแต่อาจจะต้องอาศัยเวลาในการให้มันเซ็ตตัวนิดนึงเนาะให้มันเซ็ตตัวนิดนึงไม่งั้นมันจะเป็นคราบเนาะอันนั้นก็หักไปนิดนึงเนาะแล้วก็อีกเรื่องที่หักคือแต่ว่าผิวเขาก็ให้ความสวยแต่ว่ามันเคยใช้ cushion ที่ให้ผิวสวยกว่านี้เออมันยังมีอยู่ดังนั้นรวมๆกันก็เลยหักไปครึ่งดาวเนาะดังนั้นถือว่าตัวนี้อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ในบรรดาทั้งหมดอะตักที่ตักเคยลองมาทั้งหมดเนี่ยตักชอบไปไปมาแล้วชอบตัวนี้ที่สุดเลยนะ Amuse Dew Power Vegan Cushion เนี่ยต้องบอกว่าคือจริงๆเมื่อกี้ตักถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวตักลงโพสต์ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าพูดเอาง่ายๆนะไอตัว Dew Dew Power ตัวเนี้ยมันอยู่ตรงกลางอะระหว่างรุ่นรุ่นรุ่น Meta Fixing กับรุ่นเอ่อ Dew Jelly อะไอตัวเนี้ยมันจะ matte ใช่ป่ะมันจะ matte หน่อย ตัวนี้มันจะวาวหน่อยใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยมันจะอยู่กลางระหว่างตัว Meta Fixing กับตัว Dew Jelly อ่ะซึ่งเขาทำได้ก็โอเคดีเลยแหละ มันอยู่ตรงกลางระหว่าง สอง ตัวนี้ไงเออดังนั้นมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างกึ่งกลางของตัว สอง ตัวที่ สอง ตัวเนี้ยเออดังนั้นแต่ว่าตัวเนี้ยก็โอเคเลยแหละ ใครที่เป็นสีผิวขาวกว่าตั๊กเออแล้วก็ผิวมันแบบตั๊กเนี่ยอ่าตั๊ก เอ็น ซี สามสิบห้า เนาะก็น่าจะชอบแหละ ขนาดตั๊กเองอ่ะตั๊ก เอ็น ซี สามสิบห้า มันขาวจนเกินไปแต่ว่ามันยังเออตั๊กก็ยังชอบเลยอ่ะเออถ้าลงดีๆหน่อยก็อยู่อยู่ในเกณฑ์ที่พอรับได้นะยังไม่ได้แบบเกินไปขนาดนั้นก็อย่างที่บอกว่ามันก็ยังพอรับได้นิดนึงเนาะไม่เหมือนกับบางบางแบรนด์บางยี่ห้อที่ตั๊กใช้แล้วอันขาวจนเกินไปจนรับไม่ได้นี่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ดังนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้รีวิวคลิปเอ่อรีวิวตัวเอ่อ cushion ล่าสุดของตัว Amuse นะ Amuse Dew Power Vegan Cushion เนาะตัวนี้ไปซื้อเถอะตักชอบในบรรดาทั้งหมดอะตัวเนี้ยเออเนาะดังนั้นคลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ เหมือนเดิมรักการชอบการอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Target Boo ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดสุบเออใครอยากจะสนับสนุนช่องของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เป็นรูปหัวใจเนาะสามารถสนับสนุนกันได้นะครับ ดังนั้นคลิปวันนี้ตักต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ